สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cop ที วี นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่สัปดาห์แล้วที่เกมฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันจะ comeback กลับมาลงสนามกันอีกครั้ง ซึ่งเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ครับ เพื่อนตำรวจจะประเดิมโค้ชใหม่อย่างโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน กับการพาทีมกลับขึ้นไปไทยพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง และในสัปดาห์หน้าครับเราจะพาทุกคนไปพูดคุยสัมภาษณ์กับโค้ชแบนครับในแบบ Exclusive กัน แต่ว่าสัปดาห์นี้ครับช่วงของ Highlight Police เราขอพาทุกท่านครับย้อนไปชมบรรยากาศการมาคุมทีมซ้อมวันแรกของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานกันอีกครั้ง ซึ่งบรรยากาศในวันนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวรอติดตามชมได้นะครับ ส่วนในช่วงของ Meet the Police ครับวันนี้เรามีการนัดพูดคุยกับสองนักเตะใหม่ที่ต้องบอกว่าเขาทั้งคู่จะเป็นอนาคตของสโมสรเพื่อนตำรวจต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ นั่นก็คือเจ้าวรวิทย์แก้ววิหาร แล้วก็เจ้าบอลธนากรสายปัญญา ซึ่งความรู้สึกของทั้งหมดนะครับและความมั่นใจของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไว้ติดตามชมกันได้ในวันนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปชมทั้งหมดของรายการเราไปติดตามตัวอย่างของรายการในสัปดาห์นี้กันก่อนเลยครับ
ดีใจครับที่ได้มาอยู่ทีมใหญ่อย่างเพื่อนตำรวจ แล้วมีซุปตาร์หลาย ๆ คนที่เป็นรุ่นพี่ในทีมนี้ครับ
มาด้วยต้นทุนครับ ก็คิดว่าจะเป็นอนาคตและเป็นกำไรให้แก่สโมสรครับ
ผมมั่นใจมากครับ เราจะกลับไปไทยพรีเมียร์ลีกเราจะได้จะได้แชมป์
ทุกคนมุ่งมั่นกับสิ่งสิ่งนี้มากครับ ก็คือเพื่อพี่แท็กด้วยเพื่อพี่บิ๊กหรือเพื่อทุกๆคนเพื่อแฟนบอลครับ
ช่วง Highlight Police ครับเราพาไปชมบรรยากาศเต็มๆกับการมาคุมทีมวันแรกของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน กับการคุมทีมเพื่อนตำรวจกัน บรรยากาศในวันนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
บนเส้นทาง ที่ยาวไกล ระยะทาง กีดขวางเอาไว้
อ่ะเฮ้ย
Okay, listen, listen.
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะ อ่า ก็ อย่างที่รู้อะว่า นักเตะตำรวจเป็นทีมที่มีศักยภาพผู้เล่นที่ ที่ดีนะซึ่งเป็นงานหนักของพี่ที่จะประสานงานกับกับพี่แท็ก ที่พี่อยากให้เป็นและอยากให้ให้เรียนรู้ไว้อะไรเงี้ยนะเพราะว่าด้วยสไตล์การทำงานหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าแนวทางพี่คือเล่นบอลกับพื้นเป็นหลักแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเล่น long ball หรือ direct ball ไม่ได้นะมันก็ขึ้นอยู่กับกับกับ balance ที่ที่พี่จะพยายามใส่ให้และเนื้อหาที่พี่พยายามใส่ให้เอง นะงั้นเราอยากให้เราเฮ้ยถ้ามันช้าไปมันนั่นไปเราต้องอดทนนิดหนึ่งแล้วมันจะจะดีขึ้นเรื่อยๆพัฒนาดีขึ้นเในเรื่องการติดตาม นะงั้นก็เราก็ ต้องทำงานหนักมากขึ้นทำงาน ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ เรียนรู้ในเรื่องของสไตล์การทำงานของพี่ให้ให้ดีขึ้น
นอกจากนี้ครับเจ้าบอลวรรณพลปุษปาคมลูกชายคนโตของโค้ชแต๊กครับได้มาร่วมทีมฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกกับทีมด้วยเช่นกันโดยครั้งนี้ครับนักเตะของทีมมากันครบถ้วนครับยกเว้นสามนักเตะที่มีภารกิจทั้งทีมชาติชุดใหญ่และชุดซีเกมอย่างปกเกล้าอนันต์ปกรณ์เปรมพักและก็พินโยอิมพินิจนั่นเอง
พี่แบงค์ครับความรู้สึกวันแรกกับการมาคุมทีมซ้อมเพื่อนตำรวจเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนเหมือนเรามาเจอสิ่งใหม่ๆนะมันก็อาจจะมีความ กังวลเล็กๆความตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆในการเรียกว่าเด็กจะรับเราไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำงานกับสระบุรีมาห้าปีซึ่งซึ่งเด็กเคยชินกับเราหมดแล้วอะไรเงี้ยทีนี้เหมือนกับเรามาปรับตัวใหม่ในในในทีมใหม่ๆ
ครับ
ซึ่งก็ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในการปรับตัวเข้าหาเด็กๆด้วยแล้วให้เด็กๆปรับตัวเข้าหาเราในการเรียนรู้นิสัยกันนะแล้วก็วันแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของแค่ปรับเรื่องของ ทำความรู้จักกันนะแล้วก็ให้เด็กมีความสนุกในการฝึกซ้อมและเรียกสมรรถภาพร่างกายกลับมาฉะนั้นก็ก็อาจจะไม่ไม่ไม่หนักมากครับ
บรรยากาศโดยรวมเป็นไงบ้างฮะวันนี้
ถือว่าดีถือว่ามีการตอบรับที่ดีนะในเรื่องของทั้งการตอบรับในในในสีหน้าที่เขาฟังเราแล้วก็ในเรื่องของการฝึกซ้อมที่เขาตอบสนองในความกระตือรือร้นที่ที่ซ้อมให้เราเห็นอะไรเงี้ย
ครับ
มันเห็นความตื่นตัวแล้วก็ความตั้งใจความมุ่งมั่นที่ที่อยากจะอยากจะทำงานร่วมกับเราอะไรเงี้ยมันก็มันก็ทำให้เรารู้สึกเกิดความมั่นใจขึ้นอะไรเงี้ย
ช่วงเวลาที่เหลือครับก่อนที่จะเปิดเกมแรกกับ Air Force
อืม
พี่แบนจะเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็อาจจะไม่ยังไม่ปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของของ สไตล์การเล่นให้ให้ชัดเจนอะไรเงี้ยก็จะดูเป็นเป็นข้อๆไปเรื่องของแต่ว่าแน่นอนเราต้องปรับให้เข้าหาตัวเราเนี่ยในการทำงานที่ง่ายขึ้นในเรื่องของ สไตล์การเล่น ของเราที่เคยชินมาตลอดแล้วก็เราแท็กติกที่เราทำมาตลอดอะไรเงี้ยก็พยายามถ้ามีเวลาจะพยายามทำให้เด็กเกิดความเข้าใจให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดในการที่จะเจอแอร์ฟอร์ซแมตช์แรกอะไรเงี้ยอืม
คิดว่า ในเดือนต่อไปครับที่เราจะเล่นเนี่ยมันจะมีทั้งเกมโตโยต้าลีกครับ
อืม
ทั้งเอ่อ เอฟ เอ ครับตรงนี้กังวลมากน้อยแค่ไหนครับพี่แบน
ก็อาจจะ อันนี้ต้องคุยกันทั้งผู้บริหารด้วยในเรื่องของของการจัดสรรทีมในการเล่นเพราะว่าเราเรายังไม่รู้เป้าหมายของผู้บริหารชัดเจนในเรื่องของบอลถ้วยว่าเราต้องการเน้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มันก็ต้องมีการ rotation นักเตะพอสมควรในการในการเล่นหรือว่าจะใช้ผู้เล่นที่ไม่ ไม่ใช่สิบเอ็ดตัวแรกอะไรเงี้ยผสมผสานในการเล่นบอลถ้วยเพื่อให้เด็กไม่เกิดความล้าอะไรเงี้ยก็ต้องดูเป้าหมายของของผู้บริหารก่อนเลยว่าว่าถึงจะจะ plan แล้วก็จัดตัวผู้เล่นในในในแต่ละชุดที่จะเล่นกับ ทั้งไทยทั้ง ดี หนึ่ง เองทั้งโตโยต้าหรือ เอฟ เอ อะไรเงี้ยที่จะเจอซึ่งเป็นงานหนักทั้งนั้นเลยสามแมตช์นี้
โปรแกรมอุ่นเครื่องครับก่อนจะเปิดเกมกับ Air Force มีวางไว้บ้างหรือยัง
วางวางไว้สี่แมตช์สามแมตช์แล้วเหลือเหลือแมตช์สุดท้ายวันที่สิบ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 หกที่ยังไม่ได้ลงทีมไว้แต่ว่า เราเราลงไว้สามเกมแล้วก็คือวันที่ วันที่สาม กับราชประชาแล้ววันที่สิบ เอ่อวันที่หกกับ สุพรรณที่นี่แล้วก็กับ บี จี วันที่สิบ ไปเยือนเขาอะไรเงี้ยนะเรียบร้อยแล้ววางโปรแกรมไว้หมดแล้วเราจะลงสี่แมตช์ครับเหลืออีกแมตช์หนึ่งเรายังไม่ได้ลงชื่อว่าทีมอะไร
ครับพี่แบงค์ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แม้ใครๆไม่รู้ไม่เป็นไร สักวันคงจะเห็นฉันที่เป็น หมดตรงแล้วแถว เรื่องนี้ที่ดีกว่ายามาฮาลีวัน
เพื่อน เติมเต็มเรื่องดีๆให้กับชีวิต เติมให้เต็มคำว่าเพื่อน เบียร์เป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
รวมพลัง ขวาชัย สู่ไทยลีก รวมพลังคว้าชัยสู่ไทยลีก
กลับเข้าสู่ COPTV อีกครั้งครับในช่วงนี้ช่วง Meet the Police อย่างที่ได้บอกเอาไว้ว่าเรามีนัดพูดคุยกับ สอง นักเตะดาวรุ่งของทีมที่เข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูและก็กองหลัง กับเจ้ากล้าวรวิทย์แก้ววิหาร และเจ้าบอลธนากรสายปัญญา ความรู้สึกของเขาทั้งคู่ครับจะเป็นอย่างไรกับการมาร่วมทีมเพื่อนตำรวจไปฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีครับผมก้าครับวรวิทย์แก้ววิหารตำแหน่งผู้รักษาประตูครับหมายเลขสี่สิบครับ
สวัสดีครับผมชื่อบอลธนากรสายปัญญาอยู่สโมสรเพื่อนตำรวจครับ
กล้าครับ คำถามแรกเลยรู้สึกอย่างไรครับที่ได้มาร่วมทีมเพื่อนตำรวจ
อ๋อก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ใหญ่ครับจากสองสโมสรครับที่ทำให้ดีนี้สำเร็จครับ รู้สึกดีใจครับ
ครั้งแรกเลยที่เรารู้ ได้ข่าวว่ามีสโมสรจะดึงตัวเรามาตอนนั้นคิดไหมว่าจะเป็นทีมเพื่อนตำรวจหรือคิดไหมว่าอยากจะไปทีมอื่นหรือไง
ก็มีการติดต่อมาสองครั้งครับก็ รู้สึกดีใจครับก็ตอนนั้นก็ติดต่อมาก็คุยกับผู้ใหญ่ทางชลบุรีก็สองวันก็ตัดสินใจได้ครับเลยย้ายมาร่วมทีมครับ
แต่ใช้ยากไหมฮะกับการย้ายออกจากชลบุรีที่เราอยู่มาค่อนข้างนานเหมือนกัน
คือมาด้วยต้นทุนครับก็คิดว่าจะเป็นอนาคตและเป็นกำไรให้แก่สโมสรครับ
โอเคกล้าเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับทำไมถึงเล่นฟุตบอลแล้วก็ทำไมถึงเลือกเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตู
เอาจริงๆไม่ได้เล่นผู้รักษาประตูครับเล่นมิดฟิลด์มา ตอนนั้นอยู่ ก็อะคาเดมี่ของชลบุรีครับก็เล่นมิดฟิลด์มาแล้วผู้รักษาประตูเกิดบาดเจ็บก็ได้เปลี่ยนมาเป็นประตูให้แก่ทีมยาวเลยครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่เรามาเปลี่ยนมาเล่นผู้รักษาประตู
น่าจะประมาณสิบหกครับผม
สิบหก
ครับ
ก็ถือว่าไม่นานนะ
ครับ
ถามแรกครับบอล รู้สึกไงครับได้มาร่วมทีมเพื่อนตำรวจ
ก็ ดีใจครับที่ได้มาอยู่ทีมใหญ่อย่างเพื่อนตำรวจแล้วมีซุปตาร์หลายๆคนที่เป็นรุ่นพี่ในทีมนี้ครับ
ครับ บอลเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ตั้งแต่ป หก ครับ ตอนนั้นเรียนอยู่โรงเรียนกีฬา ได้ไปฝึกซ้อมโรงเรียนประจำก็เลยทำให้ ได้พัฒนาตัวเองได้ลงตัวจริงขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ทำไมเราถึงมาเล่นฟุตบอลครับเพราะว่าครอบครัวหรือหรือว่าเราชอบฟุตบอลอยู่แล้ว
เป็นเพราะว่าครอบครัวแล้วก็ อย่างที่เราชอบอยู่ด้วยครับก็เลยทำให้ผมต้องเข้าโรงเรียนกีฬากรุงเทพ
ก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะย้ายเพื่อนตำรวจบอลเล่นมาที่ไหนบ้าง
ก่อนที่จะมาอยู่เพื่อนตำรวจผมก็เคยอยู่เพื่อนตำรวจตอนสมัยเด็กๆเคยเล่นยูทยูทให้ตำรวจ
อ่าฮะ
ครับแล้วก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับบางกอก เอฟ ซี บางกอก เอฟ ซี ก็ไปอยู่กับ เอ่อ บี ซี เทโรครับแต่เป็นชุดเล็ก
อืม ครับ
อาร์ แบก อาร์ แบก บี ซีก็อยู่
อ่า
อาร์ แบก มาสองปีครับ
ครับ
จากนั้นก็ไปอยู่สมุทรสงคราม
อืม
แต่ก็ อาร์ แบก ก็ยืมตัวมาเล่นให้ให้ อาร์ แบก ครับ แล้วก็ย้ายมาเพื่อนตำรวจเนี่ย
ครับโอเค ใครคือไอดอลของก้าในการเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูมีไหม
อ๋อแน่นอนครับพี่ตีครับสินทวีชัยหทัยรัตนกุลครับ
ครับ
ประสบการณ์ครับเขาทำงานหนักเสมอก็สมควรครับวันของพี่ตีจริงๆ
ก้ามีประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ของทีมยักษ์อย่างชลบุรี เอฟ ซี มาเมื่อปีที่แล้วประสบการณ์ที่ได้มามีอะไรบ้างครับ
ก็ได้เรียนรู้จากโค้ชระดับโลกครับกาโตะ
อืม
ก็ พี่ตีครับอย่างรู้ๆอยู่ว่า ระดับประเทศเหมือนกันก็โอเคครับเขาได้สั่งสอนมา รู้สึกดีใจที่ครั้งหนึ่งได้เคยอยู่สโมสรชั้นนำของประเทศครับ
อือฮึมันทำให้เรามีแรงผลักดันมากขึ้นไหมกับการได้เล่นข้างไอดอลของเรา เมื่อปีที่แล้ว
ก็ ทำให้เขาเป็นต้นแบบที่ดีก็ได้เรียนรู้การเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับก็ ก็ยินดีครับที่ได้เคียงข้างพี่เขา
อายุเราตอนนี้เท่าไหร่ครับ
สิบเก้าปีครับ
สิบเก้าเราคาดหวังกับการลงสนามต่อเนื่องไหมณตอนนี้
ก็คิดว่า อยากจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อนถ้ามีโอกาสก็พร้อมที่จะทำเต็มที่ครับ
การไม่ได้ลงสนาม มันเป็นแรงขับดันผลักดันของเราอีกแบบนึงป่ะ
ก็เป็นครับมีมากครับก็ ทุกคนก็ตั้งเป้าที่อยากจะลงสนามแต่ ผมก็พยายามเรียนรู้จากรุ่นพี่อย่างพี่ปิ๊กพี่เอให้ได้มากที่สุดครับก็ พร้อมที่จะเล่นพร้อมที่จะนั่งดูเหมือนกัน
เหตุผลหลักๆเลยครับกล้าที่กล้าตัดสินใจย้ายจากชลบุรีมาเพื่อนตำรวจคือ
คือประธานสโมสรอย่างพี่บิ๊กเขาชัดเจนครับในการเลื่อนขึ้นไทยลีกแล้วก็ มีดาวรุ่งมากมายที่ เก่งและติดทีมชาติครับก็คิดว่าจะเป็นหนึ่งในดาวรุ่งนั้นที่สอดแทรกขึ้นมาได้บ้าง
ชื่อของธนากรสายปัญญาอาจเป็นที่จดจำของแฟนบอลได้พอสมควรครับกับการเป็นกัปตันทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า อันโด่งดังเมื่อ ห้า ปีก่อนกับนักเตะร่วมทีมอย่างเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินนฤบดินทร์วีรัตโนดมหรือว่าแม้แต่ปกรณ์เปรมภักดิ์ครับซึ่งการเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอล ยู สิบเก้า ชิงแชมป์เอเชียนั้นคือการทำให้เขาเริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
บอลคิดว่าจริงไหมหลายๆคนรู้จักบอลในนามนักเตะทีมชาติไทย อาจจะมากกว่านักเตะสโมสรนู้นสโมสรนี้ด้วยซ้ำคิดว่าคิดว่าตรงนั้นเป็นเรื่องจริงไหม
ก็จะจริง ก็ก็ไม่จริงจริงไม่จริงอะครับ
อ่า
ผมว่าผมก็หายจากทีมชาติมานานมากเลยตั้งแต่ติดตอนนั้นก็สิบเก้าปี
อืม อ่า
แล้วตอนนี้ก็เพิ่งจะหายจากการบาดเจ็บกลับมา
ชื่อของธนากรสายปัญญาหายไปจากฟุตบอลไทยนานพอสมควรจากอาการบาดเจ็บตรงไหนครับก่อนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตรงเอ็นข้างขวาแล้วก็ซ้ายครับ
อืมสองฝั่งเลย
ตอนแรกเป็นเป็นข้างขวา
อ่าฮะ
ปีตอนที่เล่นสิบเก้าปีจบทัวร์นาเมนต์แล้วก็ไปลงทีม ได้มีการบาดเจ็บที่เอ็นเอ็นไขว้หน้าครับข้างขวาขาด
พักนานไหม
ก็ตอนนั้นพักหกเดือนหกเดือนแล้วก็กลับมาเล่น
อืม
กลับมาเล่นได้อยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนครับ แล้วก็มาเป็นข้างซ้ายข้างซ้ายก็เอ็นไขว้หน้าขาดเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับแล้วก็พักมาอีกปีหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็เพิ่งมาได้เล่นเมื่อตอน
ถือว่านาน
ต้นปีที่แล้วครับ ครับยาวมาถึง
ถึงตอนนี้ครับบอลสภาพร่างกายบอลร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่แล้วใช่ไหม
ก็ จะบอกว่าเต็มที่ก็ยังไม่เต็มที่ครับก็ต้องเพิ่มส่วนที่มันขาดไปครับ แล้วก็ความฟิตก็ยังยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ
แต่ก็พร้อมลงสนาม
ใช่ครับแต่ก็พร้อมลงครับ
ต้นฤดูกาลครับเราอาจจะยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมมากนักเราติดทีมชาติ นานไหมครับกว่าที่เราจะปรับตัวได้
ก็ ไม่นานเท่าไหร่ครับสำหรับ มีเพื่อนๆพี่ๆแบบเราไปปรับตัวเข้าพวกพี่พี่เขาได้พวกพี่พี่เขาก็ดีครับเข้ากับน้องๆคุยน้องๆได้ก็ประมาณ สองสามอาทิตย์นะครับ
ถึงวันนี้ครับบอลอยู่กับเพื่อนตำรวจมากี่เดือนแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่มา เอ่อห้าเดือนแล้วครับห้าเดือน
การที่เราเคยเล่น ยู สิบเก้า กับเพื่อนๆร่วมทีมณตอนนี้หลายๆคนมันทำให้เราปรับตัวง่ายขึ้นไหม
ง่ายง่ายขึ้นครับมันได้ อืมเขาเรียกว่าความสามารถกับคนอื่น แล้วเราก็เอาไปใช้ในสนาม
นักเตะรุ่น ยู สิบเก้า ที่ชุดที่ดังเลยตอนนั้นมีใครบ้างที่อยู่เพื่อนตำรวจ ที่เล่นชุดเดียวกับเรา
มีประกรณ์เปรมพักครับแล้วก็บินโยอมินิต
สองคนใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาช่วยเราในการปรับตัวมากขึ้นไหม
ก็ช่วยครับก็แนะนำพวกพี่อ่าครับ
ตอนนี้บอลสนิทกับใครครับในทีม
ตอนนี้ครับสนิทกับเอ็กครับ
เอกกองกลางใช่ไหม
ใช่ครับ
เอกก็เป็นคนยังไงบ้าง
เอกก็เป็นคนตลก กระล่อนกระล่อนนะครับ
อ่า
ชอบแกล้งชอบ กวนกวนตีนผมอะไรเงี้ย
เหมือนกันป่ะ <laughs> บอลมองศักยภาพของทีมตำรวจปีนี้เป็นไงบ้าง
ผมว่าปีนี้เราแข็งแกร่งมากครับ ดูจาก ตัวผู้เล่น ผมว่าเราได้แชมป์ ถึงกับได้แชมป์ได้เลย
ด้วยวัย สิบเก้า ปี แต่ว่าเจ้ากล้าครับถือว่ามีประสบการณ์และวิชาที่ดีครับจากการฝึกวิชากับผู้รักษาประตูและโค้ชฝีมือดีจากญี่ปุ่นครับเมื่อยังเล่นให้อยู่กับชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งการเข้ามาเล่นกับเพื่อนตำรวจน่าจะเป็นการยกระดับให้ตัวเขาเองที่จะได้รับโอกาสในการลงสนามให้มากขึ้น
สามผู้รักษาประตูของทีมในตอนนี้ครับเฉลิมเกียรติสมพงษ์รัตนัย เราเข้ามาเนี่ยเราหวังกับการลงสนามมากขึ้นไหมหรือ หรือว่าเขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อน
ก็ต้องเก็บเกี่ยวไปก่อนครับก็คือตั้งเป้าหมายในแต่ละปีแต่ละปีต่างกันครับก็อย่างปีแรกมาก็ต้องเก็บเกี่ยวปีที่สองมาก็อาจจะมีโอกาสลงมากขึ้นหรือปีที่สามอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับก็เรียนรู้จากพี่เขาแล้วก็เพื่อนอย่างเพียวก็ ต่างคนต่างมีฝีมือครับก็ต้องแย่งกัน
ครับกล้ามองการ แข่งกันของตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เพื่อนตำรวจถือว่าระดับสูงไหม
ผมว่าก็สูงครับแต่ผมคิดว่าอยู่กันแบบครอบครัวมากกว่าครับก็คือใครลงไปเล่นหรือใครลงไปทำหน้าที่ก็คือ ยินดีให้แก่กันและ แพ้ก็แพ้ด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกันครับผม
ความสัมพันธ์กับ รุ่นพี่สองคนครับเอกับปิ๊กแล้วก็เพื่อนๆอย่างรัตนัยเป็นไงบ้างครับความสัมพันธ์สาม
ก็อย่างว่าครับก็คือครอบครัวครับครอบครัว goalkeeper ผู้รักษาประตูของทีมครับ
แต่ละคนเป็นไงบ้างอย่างปิ๊กฮะรุ่นพี่
โอ้ฝีมือ ฉกาจครับตอนนี้ก็ สุดยอดก็ต้องเรียนรู้จากพี่เขาต่อไปครับ
สมพงษ์นะฮะช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาการบาดเจ็บบ้าง
สมพงษ์ก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับแต่แต่เชื่อว่าพี่เขามีประสบการณ์มากแน่เพราะได้เล่นในลีกต่างๆมามากมาย
ตีฮะรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกันเลย
ก็สิบเก้าปีครับก็เคยไปคัดด้วยกันที่ศรีราชาก็เคยไปอยู่ที่นั่นช่วงนึงแต่ตอนนั้นผมยังเป็นผู้เล่นอยู่ก็
อ่า
ก็โอเคครับตี
โอกาสของก้าในช่วงต้นฤดูกาลอาจจะมีไม่มากนักเป็นมีบางครั้งมีชื่อก็เป็นสำรอง ยังไม่ได้ลงท้อไหมครับตรงนี้
ก็มีนิดหน่อยครับแต่เป็นแรงผลักดันมากกว่าครับก็ จะทำผลงานให้เต็มที่ครับก็ช่วยฝึกซ้อมช่วยกัน ช่วยในสนามนอกสนามหรืออะไรก็ ครอบครัวเดียวกันครับก็
ก้าอายุยังน้อยในทีมเราก็มีดาวรุ่งเยอะ มันทำให้เราปรับตัวได้ง่ายขึ้นไหม
ก็มีส่วนครับก็ง่ายขึ้นแต่ก็พวกพี่ๆทุกคนก็เป็นกันเองมากครับก็อย่างพี่ซอพี่ดุลพี่เก่งพี่ต๊อปอะไรก็ดูแลน้องๆดีครับมันทำให้ไม่เครียดครับ
ครับกล้าสนิทกับใครที่สุดในทีม
ก็พี่เอครับสมพงษ์ครับ
เขาชวนไปขายแอมเวย์ป่ะ
ก็ชวนครับก็ทุกวันนี้ก็กินโปรตีนเขาอยู่ครับ
<laughs> ไม่ขายโปรตีนด้วยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาติดตามความรู้สึกของเจ้าบอลธนากรครับกับโอกาสในการลงสนามที่เจ้าตัวไม่ได้โอกาสมากนักในช่วงต้นฤดูกาลเขาจะรู้สึกอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกันได้ในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง Meet the Police กับการพูดคุยกับเจ้าบอลและก็เจ้ากล้านะครับ ความน่าสนใจของเจ้าบอลธนากรกับการลงเล่นทีมชาติไทยอย่างสม่ำเสมอ แต่กับระดับสโมสรเจ้าตัวยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักในช่วงต้นนะครับ ซึ่งเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
ช่วงแรกครับที่บอลมาอยู่กับตำรวจ ไม่มีชื่อบ้าง มีสำรองบ้าง ตอนนั้นกดดันหรือเครียดหรือท้อไหม
ก็ไม่เคยท้อไม่เคยกดดันครับเพราะก็เข้าใจที่ทำไมไม่มีชื่อไม่ไม่ค่อยได้ลงอะไรอย่างเงี้ย เป็นเพราะเรายังไม่ฟิตพอ
แต่พอโปรแกรมมันเริ่มถี่ขึ้น นักเตะต้องหมุนเวียน นักเตะบาดเจ็บติดโทษแบนบ้าง เราได้ลงเล่นเกมแรกคือเกม
เกมแรกบอลลีกครับครับ
พอใจผลงานตัวเองวันนั้นไหมฮะ
ก็พอใจครับ ก็ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่แต่ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
ตอนที่เรารู้ว่าเราจะได้ลงเล่นตัวจริงรู้สึกไงครับ
ตอนนั้นก็ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ครับแรกๆก็ตื่นเต้นแต่พอได้ลงสนามไปความตื่นเต้นมันก็หายไปหมดเลย
แต่มันจะมีจุดสำคัญจุดหนึ่งคือลงเล่นครั้งแรกหลังจากวันที่เสียโค้ชไป
ครับ
มันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง มันเล่นลำบากไหมหรือว่ามันความกระหายอยากเล่นให้เพื่อโค้ชแท็กด้วย
มันมีความกระหายมากกว่าครับมากกว่าความตื่นเต้นครับความกระหายมันทำให้ความตื่นเต้นมันหายไป
หลังจากนั้นครับเกมที่สองที่บอลได้ลงโกลันติดโทษแบนไปเยือนปตท วันนั้นได้ยืนคู่กับพี่ต๊อปกดดันไหมครับวันนั้น
รู้สึกว่ากดดันครับวันนั้น กดดันที่ต้องเจอ ศูนย์หน้าดีๆของทีมปตทครับ
แล้วพอใจผลงานตัวเองไหมครับวันนั้น
วันนั้นก็ ถือว่าใช้ได้ครับแต่ไม่ไม่พอใจครับ
การได้ยืนคู่กองหลังระดับตำนานของเมืองไทยอย่างพี่ต๊อบปฏิภาณเรารู้สึกไงบ้างครับ
ผมก็ดีใจครับที่ได้มายืนคู่พี่ต๊อบผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้มาเล่นกับพี่ต๊อบครับเพราะผมก็เคยดูแกเล่นอยู่สมัยผมเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แกมีแนะนำมีบอกอะไรแล้วบ้างไหม
ก็มีครับแกก็มีแนะนำ ยืนตำแหน่งแบบประกบคู่นู้นคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
กับ โกลันล่ะครับเป็นไงบ้าง
โกลันก็ ก็โอเคแต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะเพราะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
<laughs> ก็ใช้ภาษาฟุตบอลคุยกันมากกว่า
ใช่ครับภาษาฟุตบอลครับ
การได้ลงสนามครับ มันทำให้บอลมีความมั่นใจมากขึ้น
มีความมั่นใจมากขึ้นตั้งแต่ไม่ลงมาหลายๆเกมแต่พอได้ลงกับสโมสรก็ทำให้ ความมั่นใจ ความกระหายมันมากขึ้นกว่าเดิมครับ
บอลได้โอกาสลงในเกมเยือนกับปตทแล้วมาลงเกมเหย้ากับ ฮอนด้า ครับ อ่าบรรยากาศการเล่นที่บุญญาจินดามันทำให้เรารู้สึกฮึกเหิมมากกว่าการเล่นนอกบ้านเยอะไหมครับ
เยอะเยอะมากครับมันเพราะใน สนามบ้านเราคนดูเราก็เชียร์เราครับแต่ไปนู่นเราก็ทั้งๆที่เรารู้ว่าเขาเชียร์เขาเมื่อทำให้ที่นี่มันกระหายมากกว่า
อย่างที่รู้กันครับกับสโลแกนและเป้าหมายของพวกเรานั่นก็คือ We Will Rise Again รวมพลังคว้าชัยสู่ไทยลีกครับซึ่งกับสโลแกนนี้และเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เขาทั้งคู่จะมั่นใจในทีมขนาดไหนว่าเราจะทำได้
เป้าหมายหลักของบอลในปีนี้ครับ ส่วนตัวเลย อยากจะลงสนามสักกี่นัดหรืออยากจะคว้าแชมป์กับทีมอะไรเงี้ยเป้าหมายของเราคือ
ก็ส่วนการลงสนามผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยแอนตี้เท่าไหร่ครับแต่ผม อยากจะคว้าแชมป์กับเพื่อนตำรวจมากกว่าครับ
ศักยภาพของทีมในปีนี้ครับมั่นใจไหมครับว่าเราจะกลับไปไทยพรีเมียร์ลีกได้ภายในปีเดียวด้วยการเป็นแชมป์ด้วย
ผมมั่นใจมากครับเราจะกลับไปไทยพรีเมียร์ลีกเราจะได้จะได้แชมป์ลีกวันครับ
บอลครับ พูดอะไรถึงแฟนบอลหน่อยฝากอะไรถึงแฟนบอลในฐานะเราเป็น นักเตะใหม่
ผมก็เป็นนักเตะใหม่ที่เพิ่งได้เข้ามาอยู่สโมสรเพื่อนตำรวจในฤดูกาลนี้ผมก็ขอให้ทุกคนติดตาม เพื่อนตำรวจเป็นกำลังใจให้เพื่อนตำรวจแล้วเป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับบอลครับ
ครับ
เป้าหมายหลักของก้าครับส่วนตัวในปีนี้
ก็อย่างที่บอกครับก็ผมมาคือเป็นต้นทุนของสโมสรแต่ผมจะทำให้เป็นกำไรของสโมสรให้ได้ครับ
ในอนาคตนะ
ครับผม
พูดถึงทีมครับศักยภาพของทีมเพื่อนตำรวจในปีนี้กล้าคิดว่าเป้าหมายของเราคือการกลับไปไทยลีกปีเดียวคิดว่าเป็นไปได้ไหม
โอ้ชัดเจนครับเป้าหมายแน่นอนทุกคนมุ่งมั่นกับสิ่งสิ่งนี้มากครับก็คือเพื่อพี่แท็กด้วยเพื่อพี่บิ๊กหรือเพื่อทุกๆคนเพื่อแฟนบอลครับ
ครับฝากอะไรถึงแฟนบอลครับในฐานะเราเป็นน้องใหม่ของเพื่อนตำรวจ
อ๋อก็ฝากติดตาม ทีมเพื่อนตำรวจนะครับก็ทุกคนมุ่งมั่นและตั้งใจเพื่อทีมมาก ก็หวังว่าจะกลับไปเล่นไทยลีกภายในปีเดียวครับ
โอเคขอบคุณครับก้าครับ
และนี่ก็คืออนาคตของสโมสรเพื่อนตำรวจครับกับการก้าวมาเป็นกำลังสำคัญของทีมต่อไปเพื่อการทดแทนตำแหน่งของรุ่นพี่ในทีมซึ่งโดยศักยภาพของทั้งคู่น่าจะทำให้ทีมเราครับประสบความสำเร็จต่อไปได้ในอนาคตอย่างแน่นอนและอย่าลืมนะครับวันเสาร์ที่หกมิถุนายนนี้เพื่อนตำรวจมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดสำคัญในการเปิดบุญญจินดาสเตเดียมพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแฟนบอลท่านใดสะดวกครับเข้ามาชมและก็เป็นกำลังใจให้กับทีมกันเยอะๆนะครับเพื่อความพร้อมและความแข็งแกร่งก่อนจะกลับไปสู้ศึกยามาฮ่าลีกวันอีกครั้งวันนี้เวลาของรายการ COPTV หมดลงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ